สนับสนุนรายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาลสมิติเวช เรือสำราญเจ้าพระยาครุฑ
ภาวะสมองเสื่อมเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากความผิดปกติในการทำงานของสมอง ซึ่งมีการสูญเสียหน้าที่ของสมองหลายด้านแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่เกิดขึ้นอย่างถาวร ส่งผลให้มีการเสื่อมของความจำและการใช้ความคิดด้านต่างๆไป ผู้ป่วยภาวะนี้จะสูญเสียความสามารถในการแก้ไขปัญหาหรือการควบคุมตนเอง และส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ พฤติกรรม และส่งผลกระทบต่อการทำงานรวมถึงการดำรงชีวิตประจำวันนะครับ มีหลายการศึกษาในประเทศไทยพบว่าการเกิดภาวะสมองเสื่อมในประชากรไทยที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป พบได้ประมาณร้อยละ หนึ่งจุดแปด ถึง สิบจุดสอง และพบว่าแนวโน้มการเกิดภาวะสมองเสื่อมจะเพิ่มขึ้นตามอายุ ซึ่งโรคอัลไซเมอร์เป็นภาวะสมองเสื่อมประเภทหนึ่งที่พบได้บ่อยที่สุดครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันนะครับกับรายการ Doctor Variety by Samitivej กับผมอันภูนาถคุณพลินนะครับแน่นอนครับเจอกันในทุกๆครั้งเรามาพร้อมกับสารพัดคำถามความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับและแน่นอนเช่นกันเรามีคำตอบให้จากผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้ววันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เราได้กลับมาอยู่ที่โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์กันนะฮะเดี๋ยวเราได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นคงต้องมาบอกกันก่อนว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไร เรื่องนี้นะครับหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวนั่นก็คือเรื่องของภาวะสมองเสื่อมนั่นเองแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ไกลอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับบางคนคิดว่าไกลเพราะมองว่าโรคนี้หรือภาวะนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับคนที่มีอายุมากหรือผู้สูงอายุแล้วเท่านั้นฉันยังเด็กไม่เป็นไรหรอก ไอ้เรื่องเด็กนี้ก็อันนึงอาจจะคิดไปเองนะฮะแต่อีกอันนึงครับจะบอกเลยว่าเป็นความเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าภาวะสมองเสื่อมเกิดได้จากหลายปัจจัยไม่ใช่แค่อายุ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ใน Doctor Variety by Samitivej ในวันนี้กันครับ ภาวะสมองเสื่อมนี่มันต้องแค่ไหนขนาดไหนถึงจะอยู่ในภาวะนี้ครับ
คนที่เป็นนักมวย
อืม
ที่ถูกชกบ่อยถูกน็อกบ่อยนะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องความจำต่อไปเมื่อเขาแก่ตัวหรืออายุมากขึ้น
ครับ ผมอยากรู้ว่าหลงกับลืมต่างกันไหมฮะ
มีความหวาดระแวงหวาดระแวงลูกๆว่าจะขโมยทรัพย์สมบัติตัวเองแต่นี่คุณแม่ซ่อนในตู้อบข้าวในตู้เย็นในตู้ไมโครเวฟ
มาถึงช่วงของคนดังถามหมอดังตอบกันนะครับคนดังประจำสัปดาห์นี้ของเราจะเป็นใครและเขาสงสัยในเรื่องไหนเกี่ยวกับสุขภาพนะครับไปพบกับคำถามของเขาเลยดีกว่าครับ
เอ่อคุณหมอคะอยากเรียนถามเขาว่า หากต้องการห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์เนี่ยต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างอะคะ
ตามที่บอกคุณผู้ชมไว้นะครับว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของภาวะสมองเสื่อมนะครับจะให้ผมพูดอยู่คนเดียวนั่งอยู่คนเดียวบอกเองไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับเรานั่งอยู่กับนายแพทย์เอกพจน์นิ่มกุลรัตน์ครับอายุรแพทย์ด้านประสาทวิทยามาคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยสวัสดีคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นคงถามคุณหมอก่อนถึงภาวะสมองเสื่อมนะครับบางทีมันอาจจะเป็นคำที่เราแบบพูดกันอยู่เล่นๆกับเพื่อนๆว่าแกความจำเสื่อมหรือเปล่าสมองเสื่อมหรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเราถามเริ่มต้นเลยว่าภาวะสมองเสื่อมนี่มันต้องแค่ไหนขนาดไหนถึงจะอยู่ในภาวะนี้ครับคุณหมอ
ครับก็ภาวะสมองเสื่อมนี่เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยคนไข้ต้องมีปัญหาเรื่องความจำ ความจำที่จะมีปัญหานี่คือเป็นความจำที่เกิดขึ้นในระยะสั้นๆ
ครับ
อย่างเช่นในระยะเวลาเป็นชั่วโมงหรือเป็นวัน
อืม
นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การลืมเช่น เราทานอาหารตอนเช้าแล้ว พอมาตอนเที่ยงเอ๊ะนึกไม่ออกว่าทานไปหรือยัง
ครับ
อันนั้นก็คือ
อืม
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
ในความจำที่ระยะสั้นๆ
ครับซึ่งซึ่งมันคือมันต้องลืมไปเลยใช่ไหมอย่างสมมติบางทีผมเอ๊ะเมื่อเช้านี้ทานข้าวยังผมก็เคยเป็นนะครับคุณหมอ
นะครับ ครับผม
เอ๊ะทานข้าวยังเอ๊ะทานข้าวกับอะไรนะนึกไม่ออกนึกไม่ออกนึกอืมอ่านึก ถ้างั้นมาต่อกันครับแล้วภาวะ สมองเสื่อมที่ว่านี้มันมีแบ่งเป็นประเภท ประเภทของที่มาหรืออะไรต่างๆหรือหรือความรุนแรงของมันมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผมเรียนอย่างนี้ว่าในภาวะสมองเสื่อมนี้เราแบ่งออกเป็นกว้างๆอยู่อยู่ สองกลุ่ม
ครับ
คือกลุ่มหนึ่งที่เราไม่ทราบสาเหตุ
ครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่เรามักได้ยินบ่อยๆคือโรคอัลไซเมอร์ซึ่งพวกนี้มันอยู่ถึง
อ๋อ
หกสิบถึงเจ็ด ความจำก็ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้
ครับ
หรือภาวะฮอร์โมนต่ำเช่นฮอร์โมนไทรอยด์ที่ต่ำกว่าปกติเขาก็จะมีปัญหาเรื่องความจำได้ ซึ่งภาวะต่างๆเหล่านี้เรารู้เหตุเราแก้ไขที่เหตุ รักษา
อืม
ภาวะสมองเสื่อมนั้นก็จะดีขึ้นหรือหายไปได้ครับ
ครับผมนะฮะแล้วในส่วนที่ไม่รู้สาเหตุล่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนี้มันมีวิธีการรักษาไหมครับคุณหมอ
ก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าคือที่ไม่รู้สาเหตุคือโรคอัลไซเมอร์เนี่ย
ครับ
เรามีวิธีการรักษา เพื่อที่จะชะลอไม่ให้อาการเหล่านั้นมันมากขึ้น
ครับ
นะครับหรือตัวโรคก้าวหน้าไปแย่ลงมากขึ้นแต่เราไม่สามารถรักษาให้มันหายขาดได้
อืมได้แค่ชะลอ
แต่เราดูแลมันได้ใช่เราดูแลมันได้
เรารู้สาเหตุรู้จักกันไปบางส่วนแล้วมันมีปัจจัยอะไรอีกบ้างไหมครับคุณหมอที่มันเหมือนกับ ทำให้มันมีแนวโน้มว่าเสี่ยงจะเป็น
อาจจะเคยได้ยินโรคพาร์กินสันที่เรามักจะได้ยินว่ามือสั่นๆนะครับหรือศีรษะสั่นๆเนี่ย
เพราะสั่น ครับ
โรคนี้ในระยะแรกเนี่ยความจำก็ยังไม่มีปัญหาแต่พอ คนไข้ที่
บอกว่าแก่แล้วเลยความจำเสื่อมแก่แล้วหลงแก่แล้วลืมเกี่ยวกับวัยไหมฮะหรือว่ามันเกิดขึ้นในได้ในทุกช่วงอายุ
ครับ คือผมเรียนอย่างนี้ว่าส่วนใหญ่เรามักจะเข้าใจว่าคนสูงอายุเนี่ยต้องขี้ลืม
ครับ
นะฮะเราก็มักบอกว่าเออขี้ลืมสงสัยอายุมากๆถึงจะเป็น
อืม
ผมเรียนอย่างนี้ว่า ก็ต้องย้อนกลับไปว่าไอ้ที่เขาลืมนั่นน่ะมันสมเหตุสมผลไหมเช่น ลืมแล้วเขานึกไม่ออกเลยไม่เคยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเลยอย่างที่ผมเรียนว่าอาจจะมี ผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านหรือใกล้ตัวบอกว่าเมื่อเช้าทานข้าวอะไรบอก มาเช้าทานไปแล้ว
อืม
นะฮะแต่จริงๆนี่เขายังไม่ได้ทาน
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็คือมันเป็นความผิดปกติที่เห็นชัดเจน
อืม
แต่ตัวคนไข้ไม่ทราบแต่คนรอบข้างเท่านั้นที่ที่สังเกตเห็น
ครับ ครับผม
ซึ่งในในกลุ่มนี้ก็จะเป็น กลุ่มคนไข้ซึ่งซึ่ง เรามักเข้าใจผิดว่าเออ อายุมากนะ
อืม
อนุญาตให้ลืมได้จริงๆไม่ใช่
ครับผมสักนิดนะฮะอันนี้ถามเองผมอยากรู้ว่าหลงกับลืมมันต่างกันไหมฮะ
ครับคือ โดยโดยความหมายของนัยยะในในคำความหมายของ ศัพท์เนี่ยมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ในในคนไข้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมที่ใช้คำว่าหลงลืมเนี่ยจริงๆมันถูกต้องเลยคือไม่ใช่ลืมอย่างเดียวลืมหมายถึงความจำที่เออลืมไปว่าทำอะไรไปแล้วลืมสิ่งของไว้นึกไม่ออก
อืม ครับ
เก็บเงินไว้ที่ไหนนึกไม่ออกนะครับ เขาไม่ใช่มีอย่างนั้นอย่างเดียวจะมีคำว่าหลงคือเช่นเขามีความหลงผิดคือเข้าใจว่าเออคนอื่น
อืม
คือเป็นคุณยายอายุมาสักแปดสิบกว่าปี
ครับ
นะครับก็ ลูกลูกสาวพามาด้วยว่าคุณแม่ดูก้าวร้าวมากขึ้นแล้วก็ มีความหวาดระแวงหวาดระแวงลูกๆว่าจะขโมยทรัพย์สมบัติตัวเอง นะฮะ
อืม
บอกว่าคุณแม่ ก็ชอบซ่อนของซ่อนทองไว้ที่ต่างๆซ่อนเงินไว้ที่ต่างๆ
เอาเอาไปซ่อนไว้ตามที่ต่างๆในบ้านอย่างเงี้ย
ตามที่ต่างๆ แต่เป็นที่ที่แปลกนะครับคนส่วนใหญ่ซ่อนนี่มักมักจะซ่อนในที่ที่คิดว่า ขวดใส่กาแฟ
อืม
ก็มีก็เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เราเราต้องสังเกตนะว่าอันนี้มันผิดปกติละ
อย่างนี้แสดงว่านอกจากบางคนบุคลิกเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยน เอ่อเรื่องความหลงความลืมที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ที่มันมีผลคือเรื่องของการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลหรือตรรกะเนี่ย
ครับ
มันเปลี่ยนไปด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับก็คือความคิดเป็นเหตุเป็นผลของคนไข้เนี่ยจะจะเสียไปนะครับ
อืม
จะมีเหตุผลเป็นของตัวเขาเองซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะรู้รู้ได้ว่าเหตุผลของเขาเนี่ยคืออะไร แล้วส่วนใหญ่เรามักจะเอาเหตุผลของเราเป็นหลักไปไปแย้งคนไข้ว่าคุณทำอย่างเงี้ยไม่ถูก
อืม ครับ
คุณต้องแก้อย่างนี้
เราทะเลาะกันบ้านแตกอีก
ก็ต้องทะเลาะกันเพราะว่าคนคนไข้ก็ต้องยึดว่า ตรรกะและเหตุผลเขาเป็นอย่างเงี้ย
ฉันไม่ผิดอ่ะอืม
ฉันคิดถูกคุณน่ะคิดผิดนะ
ครับผมและอย่างในกรณีนี้ตอนนั้นเนี่ย
ครับ
เขาพาคุณยายมามาหาหมอได้ยังไง
ส่วนใหญ่นะครับคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยไม่มีคนไข้ที่จะเดินมาหาหมอเองหรอกครับ
ครับ
จะเป็นคนรอบข้างพามาแต่ครั้นี้วิธีพามาเนี่ยก็ลำบากเพราะเขาบอกว่า
เขาไม่ได้เป็นอะไรอ่ะฮะ
จะไปบอกเขาป่วยเขาไม่ได้เป็นไรเขาความจำดีเขาทุกอย่างปกตินะครับแต่คนอื่นเนี่ยมาว่าเขาต่างหากนะครับเอ่อก็มีวิธีหนึ่งที่ ที่ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำทางญาติๆมาบ่อยก็บอกว่าเออ ก็บอกกับ คุณย่าคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะว่าอายุมาก
มาพูดถึงเรื่องของการรักษาบ้างนะครับบางส่วนอย่างเช่นเส้นเลือดในสมองตีบเส้นเลือดในสมองตันหรืออะไรต่างๆก็รักษาไปตามอาการมันมีวิธีการรักษายังไงบ้างในปัจจุบันนี้สำหรับการรักษาเรื่องภาวะสมองเสื่อม
ครับ ก็ว่ากลับไปว่าดูที่เหตุนะครับ ถ้าในกลุ่มของโรคอัลไซเมอร์นี่แสดงยังไม่รู้เหตุ
ครับ
แต่ปัจจุบันเรามียาหรือการรักษาที่ที่ชะลอ
อืม
ตัวโรคมันได้แล้วก็รักษาอาการบางอย่างพฤติกรรม ที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเช่นพฤติกรรมก้าวร้าวอารมณ์รุนแรงขึ้น อันนั้นเราให้ยาเพื่อชะลอและแก้ไขภาวะบางอย่างได้
ครับ
นะครับกับส่วนที่เรารู้เหตุก็ไปแก้เหตุอย่างเช่นที่ ดีขึ้น
ครับ